ครับ สวัสดีครับผมวันนี้นะครับเรามาเสนอที่ดินสวนส้มโอนะครับ ติดคลองบางแคด้านหลังนะครับ ที่ดินตรงนี้นะครับ ติดกระโดงด้านข้างด้วยครับลำกระโดงด้านข้างแล้วก็คลองน้ำบางแคนะครับ อยู่ด้านหลังของแปลงด้วยนะครับนี่ครับ ตรงนี้เป็นลำกระโดงนะครับ ด้านข้างนะครับ เท่ากับว่าติดน้ำสองด้านนะครับ ในพื้นที่ดินก็จะเป็นสวนส้มโอนะครับ มีเนื้อที่ สามไร่หนึ่งงานนะครับ ตำบลบางนางลี้นะครับ อำเภออัมพวานะครับ จังหวัดสมุทรสงครามนะครับ เป็นที่ดินที่ติดน้ำพร้อมสวนส้มโอ หน้าแปลงกว้างอยู่ประมาณ สามสิบเจ็ด เมตรนะครับ ลึกเข้าไปด้านหลังอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ เมตรได้นะครับ ครับ พื้นที่ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่ไว้ปลูกบ้านได้นะครับ เว้นถมไว้นะครับ นี่ครับ ส่วนด้านข้างจะเป็นลำกระโดงน้ำนะครับ ในแปลงที่ดินของเราตรงนี้ได้ปลูกส้มโอไว้นะครับ ก็เกือบเต็มแปลงนะครับ เป็นส้มโอที่เก็บผลผลิตได้แล้วนะครับ ที่ดินตรงนี้นะครับ ก็ห่างจากตลาดน้ำอัมพวาประมาณสัก แปดจุดเจ็ด กิโลนะครับ นี่ครับ เป็นส้มโอที่รอเก็บผลผลิตได้เลยนะครับ มาปลูกบ้านอยู่ริมน้ำนะครับ สายน้ำเส้นนี้นะครับ ก็จะไปทะลุออกยังวัดบางแคใหญ่นะครับ แม่น้ำแม่กลองนะครับ ก็อยู่ประมาณสักไม่ไกลนะครับ ประมาณสัก เจ็ดกิโลได้ หกกิโลนะครับ นี่ครับ เป็นที่ดินพร้อมสวนส้มโอ เผื่อท่านใดสนใจนะครับ ที่ดินตรงนี้นะครับ สามไร่หนึ่งงาน ขอเสนอราคาขายอยู่ที่ยกแปลง หกล้านห้าแสนบาทนะครับ พื้นที่ก็จะเป็นสวนทั้งหมดนะครับผม ด้านนี้ครับ ตอนนี้เรามายืนด้านท้ายของแปลงนะครับ ก็จะมีมะพร้าวน้ำหอมนะครับ เป็นพื้นที่ด้านท้ายก็มีสวน มีปลูกต้นไม้กล้วยนะครับ มะพร้าวแล้วก็อะโวคาโดนะครับ เป็นพืชแซมของสวนนะครับ พื้นที่ปลูกเยอะๆก็จะเป็นส้มโอนะครับ นี่ครับ เป็นลำคลองน้ำตรงนี้ก็ได้บรรยากาศอยู่นะครับ ในเขตอัมพวานะครับ ท่านใดสนใจก็โทรสอบถามกันมาได้นะครับ ที่ ศูนย์แปดแปด นะครับ สี่ห้าสอง ครับ หนึ่งเจ็ดหกแปด นะครับ กับผมเพชรปัญญานะครับผม เพื่อนบ้านข้างเคียงมีนะครับ ติดลำน้ำนะครับ นี่ครับ ท่านใดที่อยากมีที่ดินติดน้ำในโซนตำบลบางนางลี้นะครับ ก็ติดต่อสอบถามกันมาได้นะครับผม สวัสดีครับ